ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ EP นี้ทางช่องก็จะมาคะเนื้อลังลุ้น พระสมเด็จหนุมานรวยพันล้าน ให้พี่ได้รับชมแล้วก็ให้พี่ได้บูชาลุ้นกัน นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอแกะแล้วก็ คะให้พี่ๆได้ชมกันเลย นะครับผม ลังนี้เป็นลังที่สองนะครับผม ลังที่สองนะ สำหรับลังนี้เป็นลังที่สองนะครับผม ก็ยอดจองยอดสั่งจองลังนี้ก็ยังพอมีว่างให้พี่ได้บูชากันอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ดีเดี๋ยวผมก็จะทำการคะแล้ว ก็จะแกะรีวิวชุด สมนาคุณยกลังให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับเสื้อ หนุมานรวยพันล้านก็มีพี่ๆ FC จองไปแล้วครับ นะครับผม โอ้ อันนี้ไซส์ใหญ่มากครับผมไซส์ 3XL เลย อันนี้มีพี่ๆ FC จองมาแล้วครับผมสำหรับเสื้อนะ สำหรับลังที่สองยอดสั่งจองก็ยังไม่เต็มนะพี่นะก็ยังพอมีว่างให้พี่ได้ลุ้นกันอยู่นะครับผม ก็สำหรับลังที่สองผมก็เปิดให้พี่ได้บูชาลุ้นกันเพียงลุ้นละ300จัดส่งฟรีนะครับผม ก็ยังพอมีว่างให้พี่ได้ บูชาลุ้นกันอยู่นะครับผมพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะลุ้นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตคะ สักแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับรายการสมนาคุณยกลัง ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์หมายเลข1 2 3 4ติดไว้เดี๋ยวผมจะแยกออกนะ เดี๋ยวผมขอเท คะสักแป๊บหนึ่งครับผม เทนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตคาดเลยนะผม ก่อนที่ผมจะไปทำการติดหมายเลขสติกเกอร์เดี๋ยวผมก็จะแกะรีวิว ชุดแถมยกลังให้พี่ได้รับชมกัน นะครับผม องค์แถมยกลังลำดับที่2ก็มีพี่ๆ FC สั่งจองไปแล้วนะผมดังนั้น แถมยกลังลำดับที่2ผมก็จะ แยกออกนะครับผมเพราะว่าผมก็จะส่งให้พี่เขาแบบนี้เลยครับผม ผมแยกไว้ก่อนนะลำดับที่2ผมจะไม่แกะครับผม ผมก็จะแกะรีวิว ลำดับที่1 3 4ครับผม แล้วก็ องค์นี้เป็น องค์แจกในพิธีแต่คนแพ็คมาไม่ดีครับผม แพ็คมาไม่ดีฝาตลับ เสียดายฝาตลับกล่องแตกครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะเอาให้พี่ดูนะสำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์แจกในพิธีแต่องค์พระไม่ได้รับความเสียหายนะผม เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะผม ผมแกะ3องค์นะเพราะว่าองค์ที่2ลำดับที่2พี่ เขาสั่งจองไว้แล้วครับผม สำหรับรายการแถมยกลังนะ ก่อนที่ผมจะไปทำการ ติดหมายเลขสติกเกอร์ครับผม ผมก็จะแกะให้พี่ได้รับชมกันก่อนครับผม สำหรับลังลุ้นลังที่2ก็ยังพอมีว่างอยู่นะผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สนใจที่อยากจะ บูชาลุ้นนะพี่นะ สายลุ้นครับผม ก็ยังมีพอว่างให้ได้ลุ้นกันอยู่นะผม ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงลุ้นละ300จัดส่งฟรีนะผมสำหรับลังที่2นะ มาดูองค์ที่1ครับผมสำหรับรายการ แถมยกลัง องค์ที่1องค์ที่1ลำดับที่1ก็จะเป็นเนื้อก้นคก โทนสีเขียวตะกรุดทอง3ดอกฝังเพชร ไงพี่นี่องค์ที่1นะ ออกโทนสีเขียว เนื้อก้นคก ออกโทนสีเขียว ตะกรุดทอง3ดอก ฝังเพชรครับผม นี่องค์ที่1สวยงามมากครับพี่ ชุดแถมยกลังทั้ง3องค์นะผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ500จัดส่งฟรีนะพี่นะ อันนี้องค์ที่1โอ้หมายเลข68ครับผม รวยทางเดียว รวยอย่างเดียวครับผมหมายเลข68เลขสวยครับพี่ องค์ที่1เป็น เนื้อก้นคกออกโทนสีเขียว ตะกรุดทอง3ดอกฝังเพชรเห็นไหมครับพี่ฝังเพชรอยู่หน้าอก สวยงามมากครับพี่ พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ เลขสวยครับพี่68ครับผม สำหรับรายการแถมยกลัง ผมเปิดให้พี่ได้บูชาองค์ละ500จัดส่งฟรีเท่านั้น นะผม แต่องค์เมื่อสักครู่ ที่จริงถ้าตีเป็นเลขสวยก็ปล่อยได้สูงกว่านั้นพี่นะแต่ผมก็ปล่อยเท่านั้นแหละปล่อยให้พี่ได้บูชาแบ่งๆกันไปบูชาผม องค์ที่2ก็จะเป็นแถมยกลังลำดับที่3แล้วพี่นะลำดับที่3ก้นคกออกโทนสีน้ำตาลตะกรุดเงิน3ดอกฝังเหล็กไหลสุวรรณ ราชาหน้าอกครับผม ตะกรุดเงิน3ดอกนะพี่นะฝังเหล็กไหล สุวรรณราชาหน้าอก โอ้โหสวยงามพี่ เห็นไหมครับ เนื้อก้นคก ตะกรุดเงิน3ดอก ฝังเหล็กไหล สุวรรณราชาที่หน้าอกครับผมอันนี้เป็นรายการ แถมยกลังลำดับที่3นะครับผม โอ้โหสวยงามมากครับพี่ อย่างหนาครับผมดูเลของค์นี้หมายเลข เลข12ครับผม สวยงามมากครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ พี่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับรายการแถมยกลัง องค์นี้เป็นลำดับที่3นะพี่นะ ลำดับที่3มาดูลำดับที่4ครับผม ลำดับที่4ลำดับที่4ก้นคกโทนสีแดง ตะกรุดเงิน3ดอกฝังเหล็กไหลสุวรรณราชาหน้าอก นี่ออกโทนสีแดงนะลำดับที่4ครับผม งามๆเลยครับผม เนื้อก้นคก โทนสีแดงตะกรุดเงิน3ดอกฝังเหล็กไหลสุวรรณราชาหน้าอก รายการแถมยกลังลำดับที่4ครับผมองค์นี้นะ งามๆเลยครับผมเลขโค้ด23ครับผม สำหรับรายการแถมยกลังทั้ง3องค์นี้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาก็ ติดต่อเข้ามาได้แล้วนะผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ500จะส่งฟรีนะครับผมสำหรับรายการแถมยกลัง ผมได้แกะแค่3องค์นะครับผมเพราะว่าอีก แถมยกลังลำดับที่2มีพี่ๆเขามีพี่ๆ FC จองมาแล้วครับผม ได้แกะให้ดูแค่3องค์นะ องค์นี้ลำดับที่2องค์นี้ลำดับที่2เนี่ยแถมยกลังลำดับ2อันนี้มีพี่ๆ FC จองมาแล้วผมก็จะไม่แกะนะผมก็จะส่งให้พี่ๆเขาแบบนี้เลย ให้พี่ๆไปลุ้นเองเลยครับผม มาดูรายการแจกในพิธีครับผม แจกในพิธีองค์นี้เสียดายตลับ ฝาตลับกล่องแตกครับผม เนื่องจากผู้ส่งแพ็คมา ไม่ดีครับผม แต่องค์พระสมเด็จ หนุมานรวยพันล้านไม่ได้รับความเสียหายนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูกันพี่ เห็นไหมครับผม อันนี้องค์แจกในวิธีครับผม แต่เสียอย่างเดียวก็คือฝาตลับกล่องแตกนะพี่นะ อย่างงามเลยครับผม เป็นเนื้อดำใบลาน งามงามเลยครับผม เนื้อดำใบลานแจกในวิธี องค์นี้ ถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสนะ ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันผมเอาแค่150 บาทรวมส่งครับผม เดี๋ยวผมจะหาตลับกล่องอื่นใส่ให้ครับผม แต่ตลับกล่องนี้ ฝาตลับกล่องแตกนะ เดี๋ยวผมก็จะหาตลับ กล่อง พระรุ่นอื่นใส่ให้แทนครับผม สำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสนะผมเพราะว่า องค์พระสมเด็จ หนุมานก็ยังสภาพปกติผมไม่แตกไม่บินนะ แต่ตลับฝากล่องแตกเท่านั้นครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะสำหรับลังที่2ยอดสั่งจองก็ยังว่างอยู่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะลุ้นสายลุ้นนะผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยผม ก็ยังมีว่างให้พี่ได้ลุ้นกันอยู่นะครับผมสำหรับลังที่2ผมบูชาในราคาบวกมาผมก็ จะเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ลุ้นละ300จัดส่งฟรีนะผมพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา พระสมเด็จ หนุมานรวยพันล้านลังที่2กับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป โอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปติด หมายเลขสติกเกอร์ให้พี่ สักแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับผมก็ได้ทำการติดหมายเลขสติกเกอร์ให้พี่ได้ ครบทั้ง100ลุ้นแล้วนะครับผม ก็ขอให้พี่ทุกท่านโชคดีนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาหรือว่าอยากจะลุ้น ตอนนี้ยอดสั่งจองก็ยังมีว่างอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม